ใครชอบดอกไม้สีแดงดั่งเปลวเพลิงบ้าง ดูสิคะ สวยจริงๆ ตรงกลางดอกมีสีเหลืองโดดเด่นไปอีก ช่างเข้ากับฤดูกาลช่วงนี้ของไทยนักนะคะ ช่วงร้อนระอุ แต่ดีหน่อยค่ะ ที่มีลมพัด วันนี้ sarathai นำไม้ดอกไม้ประดับสวย สร้างรายได้ดีนำมารับประทานก็ได้ ใช้ตกแต่งอาหารก็เยี่ยมไปเลย นั่นก็คือเบญจมาศค่ะ
Wow!
เบญจมาศเป็นดอกไม้สวยงาม สีสันสดใส มีหลายพันธุ์ให้เลือกค่ะ แล้วก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นดอกไม้ชั้นสูง ที่นำมาใช้เป็นตราประจำแผ่นดิน และสมเด็จพระจักรพรรดิค่ะ อีกทั้งเบญจมาศยังเป็นดอกไม้ยอดนิยมของคนไทย และมีการซื้อขายกันอย่างแพร่หลายทั่วโลกค่ะ
Aha.
เบญจมาศเป็นพันไม้ล้มลุกนะคะ ที่ชอบอากาศเย็นสบาย มีความชื้นดี แต่ดินจะต้องไม่แฉะจนเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้เน่าได้ค่ะ ดังนั้นดินที่ใช้ปลูกเบญจมาศควรจะเป็นดินร่วนที่มีการระบายน้ำได้ดี และมีอากาศถ่ายเทได้ดี มีความชื้นที่เหมาะสม เพราะเบญจมาศจะเป็นต้นไม้ที่เน่าง่าย แต่เราสามารถปรุงดินปลูกเองได้นะคะ คือนำดินร่วนมาผสมกับขุยมะพร้าว ผสมกับปุ๋ยคอก แล้วทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันดี จากนั้นก็นำไปปลูกค่ะ
Let's go.
เมื่อต้นเบญจมาศนะคะ เขามีการเจริญเติบโตดีแล้ว ก็วางกระถางไว้ในที่ที่มีแดดส่องถึงค่ะ มีอากาศถ่ายเทดี รดน้ำให้มีความชุ่มชื้นดี แต่ห้ามมีน้ำขังนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยอย่างเหมาะสม เพื่อให้ต้นเบญจมาศเขามีการเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ การขยายพันธุ์ต้นเบญจมาศสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ อย่างเช่น การใช้กิ่งปักชำ การแยกหน่อ และการใช้เมล็ด แต่การปักชำจะเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากทำง่าย และต้นเบญจมาศมีโอกาสเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ควรจะใช้กิ่งพันธุ์ที่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ และเมื่อนำต้นที่ได้จากการปักชำจนรากงอกออกมาระยะหนึ่งแล้ว ก็นำลงไปปลูก และจะต้องคอยควบคุมน้ำแสง การให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ เช่น ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ และเมื่อต้นมีโครงสร้างรากที่แข็งแรงแล้ว ก็ใช้ปุ๋ยสูตร 8 24 24 แทนค่ะ ดอกเบญจมาศมีความเป็นสิริมงคล ความหมายดี ดังนั้นการมอบให้คนรัก ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพ เพื่อนฝูง และบุคคลสำคัญ ในโอกาสหรือวันสำคัญต่างๆได้นะคะ เพราะว่าตามความเชื่อแล้วนั้น เบญจมาศสื่อถึงความเป็นนิจนิรันดรค่ะ หรือว่ามีอายุยืนยาว ความสนุกรื่นเริง ความบริสุทธิ์ใจ และมองโลกในแง่ดี โดยเฉพาะดอกเบญจมาศสีแดง จะเป็นตัวแทนของความรักค่ะ ลักษณะของเบญจมาศมี 1 ลักษณะของต้น เบญจมาศจะเป็นต้นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง ขนาดต้นสูงประมาณ 75-80 เซนติเมตร ทรงกระบอก มีขนเล็กละเอียด แตกกิ่งก้านได้แต่ไม่มากนัก 2. ลักษณะใบของเบญจมาศจะเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับรอบกิ่ง ขอบใบหยักลึกสีเขียว เส้นใบชัดเจน แผ่นใบด้านบนจะมีสีเขียวเข้มกว่าแผ่นใบด้านล่างค่ะ 3. ลักษณะของดอกเบญจมาศจะออกเป็นช่อกระจุกแน่น อยู่ที่บริเวณปลายกิ่ง หรือว่าซอกใบ ดอกมีหลายสีด้วยกันนะคะ อย่างเช่น สีขาว สีชมพู สีเหลือง สีแดงเป็นต้นค่ะ กลีบเลี้ยงจะมีสีเขียว รูปรี ปลายแหลม เรียงซ้อนกันหลายชั้น กลีบดอกมี2ชั้น ชั้นนอกรูปไข่ซ้อนกันหลายชั้น ชั้นในขนาดเล็ก โคนกลีบเชื่อมกันเป็นหลอด ภายในมีเกสรเพศผู้และเพศเมีย เบญจมาศก็มีผลนะคะ ผลแห้ง มีเมล็ดเดียว เมล็ดมีขนแข็งติดอยู่ สามารถนำมาเพาะปลูกได้ค่ะ ประโยชน์ของเบญจมาศใช้สำหรับปลูกประดับตกแต่ง มีสรรพคุณเป็นยา และชาสมุนไพร โดยเฉพาะสายพันธุ์เบญจมาศสวน และเบญจมาศหนู หรือที่นิยมเรียกว่าดอกเก๊กฮวยนั่นเองค่ะ กราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กรุณาเข้ามารับชม ติดตาม ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ sarathai กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ
Thank you.
Goodbye.